หลังจากเราตัดไข่แล้วรอประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ลูกงูจะดูดไข่แดงเข้าท้องหมด แล้วเขาก็จะเลื้อยออกมาจากไข่ครับ ขั้นตอนต่อไปคือเราจะเอาลูกงูไปอาบน้ำนะครับ นี่อันนี้คือลูกงูแรกเกิดเลยนะครับ เนี่ยตัวเท่านี้ครับ แล้วก็สะดือเขาก็จะปิด เรียบร้อย ดูดไข่แดงเข้าท้องเรียบร้อย สะดือของลูกงูก็จะอยู่ประมาณ ตรงนี้นี่จะมีรอยขีดเล็กๆตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยรอยขีดเล็กๆ ที่เล็บผมชี้ อ่านี่คือสะดืองู เขาจะดูดไข่แดงจากจุดเนี้ยเข้าท้องแล้วสะดือปิดสนิท ครับ ไปอาบน้ำงูกันครับ อาบน้ำลูกงูกันครับ ก็คือ ล้างล้างเมือกไข่ขาวออก ให้ตัวเขาไม่ลื่นนะครับ โอเค เรียบร้อย ไปก็คือการเช็คเพศงูนะครับ แล้วก็รีดออกมาแบบนี้ อันนี้เป็นเพศผู้นะครับ มีจูโผล่มาสองอัน โอเค หลังจากเราอาบน้ำเช็คเพศลูกงูเสร็จแล้ว เราก็จะเอาลูกงูมาใส่เอาไว้ในกล่องอนุบาลนะครับ กล่องอนุบาลก็จะรองไปด้วยผ้าชุบน้ำหมาดๆ แล้วก็มีถ้วยใส่น้ำเอาไว้ถ้วยหนึ่งครับ รออีกประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเขาก็จะลอกคราบแรกครับผม ขอบคุณที่ติดตามคลิปดีๆจากฟาร์ม Dragon Ball Python ครับ